มีผู้ บอกว่าให้ช่วยแนะนำการยกจิตสู่พระไตรลักษณ์หน่อย ความจริงในคลิปเรื่องการยกจิตสู่พระไตรลักษณ์เนี่ยมันก็ คือพูดง่ายๆก็พูดมามากแล้วหลายคลิป แต่ว่ายังพอ ถ้ายังพอตอบไหวก็จะตอบแต่ถ้าตอบไม่ไหวแล้ว กรุณาช่วยไปฟังคลิปต่างๆเนี่ย แต่มันก็เยอะเหลือเกิน <laughs> สงสัยจะหลายพันคลิปแล้ว มันก็คงจะหายากเพราะไม่ได้จำแนกแจกหมวดหมู่ใครถามมาก็ตอบไป นะก็เลยก็สเปะสปะปะปนกันไปคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องยกจิตสู่พระไตรลักษณ์ คนเรามีขันธ์ห้ามีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปก็คือกายเราเนี่ยรูปหยาบรูปละเอียดมี มหาภูตรูปธาตุดินน้ำไฟลมเนี่ย กับอุปาทยรูปคือรูปอาศัย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็มีหยาบละเอียดมีหมด เวทนาสัญญาสังขารเนี่ยคือเจตสิกนั่นเอง เวทนาความเสวยอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆสัญญาความจำได้ไม่รู้สังขารการปรุงแต่งคิดนึก วิญญาณการรับรู้ก็คือจิต เราจะดูยังไงเห็นความเกิดดับของวิญญาณ นะให้เห็นยกจิตสู่พระไตรลักษณ์ นะจิตที่ทำหน้าที่ในการ เห็นในการฟังในการดมกลิ่นในการลิ้มรสในการสัมผัสทางกายแล้วก็รู้อารมณ์ทางใจนะจิต ก็เรียกว่าจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณ นะมันก็มีวิญญาณ เพราะนั้นจิตเนี่ย ถ้าจะให้สู่พระไตรลักษณ์แล้วคำว่าพระไตรลักษณ์เนี่ยคือว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองลักษณะสามก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา หรือว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หรือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หรือเห็นรูปนามเกิดดับ การเห็นรูปนามเกิดดับนี่เรียกว่า เข้าสู่วิปัสสนาแล้วแต่นี่เราพูดถึงเรื่องจิตสู่พระไตรลักษณ์ จากพุทธพุทธเราเจริญสมถะเฉยๆนี่ไปแล้วต้องการความสงบระงับกำหนด เอาความนิ่งความเฉยเป็นอารมณ์ อย่างเช่นการภาวนาพุทโธให้ต่อเนื่องก็เรียกว่าสันสติบังอนิจจังเราก็ดูพุทโธให้ต่อเนื่อง จนเป็นอารมณ์ นะก็ทำให้เกิดความสงบระงับได้ถึงระดับรูปฌานสี่ นะถ้าจะต่อเป็นอรูปฌานนี่ก็จะต้องเอาความว่างต่อไป นะเป็นอารมณ์ นะก็อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะนี่เป็นสมถะทั้งหมด เพ่งเอาความสงบความต่อเนื่องเป็นอารมณ์เขาเรียกว่าเป็นนิจจัง ถ้าเข้าถึงวางอารมณ์ได้ถูกส่วนก็จะเป็นสุขขังแล้วก็เป็นอัตตาเข้าไปยึดในอัตตาตัวตนนั้น ยึดในนามยึดในรูป นะ เพราะนั่นเป็นเรื่องของสมถะเป็นเรื่องฌานโลกี ก็นี้ไอ้การที่เราเห็นความสงบเห็นความต่อเนื่องเนี่ยก็เรียกเรา สมมติว่าเราปฏิบัติฐานกายก็ดี เอากายเป็นอารมณ์เนี่ยเราก็ได้มีสติอยู่กับกายเราก็เข้าสู่ถึงจิต นั่งวันนานๆมันปวดหลังปวดก้นปวดหัวเข่าเราดูเวทนาเป็นอารมณ์เนี่ยก็เข้าถึงจิตเหมือนกัน เพราะสติอยู่ไหนจิตอยู่ที่นั่นสติอยู่ที่กายจิตก็อยู่ที่กายสติอยู่ที่เวทนาจิตก็อยู่ที่เวทนา เพียงแต่ว่าเอากายนำหน้า จิตมันจะตามหลังเอาเวทนานำหน้าจิตจะตามหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเราดูกายเคลื่อนไหวใจคิดนึกอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เข้าสู่ส่วนของจิต ที่เขาว่าเป็นรูปธรรมนามธรรมก็เรียกว่า เห็นธรรมก็เห็นกะรูปส่วนหยาบแล้วเห็นธรรมชาติที่หยาบของกายมนุษย์หรือเห็นธรรมชาติที่ละเอียด ที่เข้าไปสู่ความละเอียดรูปนามที่ละเอียดเข้าไปตามลำดับเนี่ย ก็นี้ไอ้จิตเนี่ยถ้าเราเห็นตัวเราภาวนาเราดูมีสติในดูกายเราก็จะเข้าสู่จิต ถ้าเราดูกายให้ชัดเจนต่อเนื่องมันก็เราก็เห็นจิตชัดเจนต่อเนื่อง อันนี้ผู้เจริญเนี่ย ผู้เจริญจึงเข้าถึงระดับสมาธิระดับฌาน นะถ้าเรารักษาจิตไว้ได้เนี่ย ในอารมณ์ประคองได้ทุกอิริยาบถเนี่ยตัวผู้รู้เราก็จะเห็น ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของสัญญาของเวทนาสุขเวทนาก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในส่วนของเจตสิกนะ แต่เห็นตัวผู้รู้เฉยๆเนี่ยสัญญาความจำได้ไม่รู้เนี่ยก็เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสังขารการปรุงแต่งคิดนึกก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่ตัวจิตเนี่ย เรายังเข้าไปยึดยังเป็นอัตตาอยู่เพราะนั้นมันยังไม่เป็นพระไตรลักษณ์ เราเห็นเวทนา สัญญาสังขารเป็นพระไตรลักษณ์ นะฝึกจากรูปฝึกจากเวทนาเข้าไปสู่ นะในสติปัฏฐานสี่จากฝึกจากกายฐานกายฐานเวทนาเนี่ยเข้าไปสู่เรื่องของตัวรู้แล้วผู้รู้แล้ว เมื่อผู้รู้เรารู้กายรู้ไอ้สารเวทนามากๆเข้าสู่ถึงจิต เราก็เห็นตัวผู้รู้อยู่ แต่นี้เราจะยกจิตสู่พระไตรลักษณ์ยังไง เพราะเราเห็นในพวก เจตสิกเนี่ยเป็นพระไตรลักษณ์แหละแต่จิตเนี่ยเรายังเห็นเป็นความเที่ยงอยู่ เพราะนั้นเมื่อเราจำเป็นที่จะต้อง เบนสติใหม่ให้มาอยู่กับสัมปชัญญะ พอเราเอาสติน้อมมาทางสัมปชัญญะปุ๊บมันจะปล่อยวางรูปแล้วก็ปล่อยวางนาม เพราะสัมปชัญญะนี่มีอยู่ในรูปแล้วก็สัมปชัญญะมีอยู่ในนาม พอสุดท้ายไม่ว่าจะปฏิบัติกรรมฐานในบัพพะไหน ลมหายใจก็ดีหรืออิริยาบถบัพพะสัมมัญญาบัพพะก็ดีหรือบัพพะอื่นๆก็ดีในมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ย เมื่อลงท้ายแล้วก็คืออาตาปีมีความเพียรให้กิเลสร้อนแล้วก็มีสัมปชานโนสติมามีสัมปชัญญะและมีสติสองตัว ถ้าเรามีสติตรงสัมปชัญญะให้ชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆบางครั้งเราเป็นผู้กำหนดสัมปชัญญะ บางครั้งสัมปชัญญะเราก็กำหนดสติดึงสติของเรากลับมาให้มันชัดเจนต่อเนื่องไปเรื่อยๆให้มันต่อเนื่องกันไปอย่างนี้ ถ้าเป็นพระเป็นชีแล้วก็ไม่ได้มีภาระอะไรรักษาอารมณ์ปฏิบัตินี่ต้องทำให้ชัดเจนต่อเนื่อง นะมันจะได้อารมณ์เขาเรียกว่าพอชัดเจนต่อเนื่องแล้วทรงอารมณ์รักษาอารมณ์ไว้ นะเข้าไปเรื่อยๆให้ละเอียดไปเรื่อยๆคราวนี้เราปฏิบัติเนี่ยนะเราสมมุติว่าเรายกมือก็ดีหรือคอดูแทนที่จะเราดูลมหายใจเฉยนี่ข้าพเจ้าจะแนะนำสัมมัญญาบัพพะนะแต่ว่าเอาไปผสมกับอานาปานุสติบัพพะ พอเราดูลมหายใจเนี่ยเราก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบ เรายกมือกำหนดความรู้สึกก็เรียกให้เห็นกายกับความรู้สึกในกายก็เรียกเห็นกายในกายไม่ว่าจะเป็นลมกับความรู้สึก ก็เห็นกายในกาย ยกมือจับความรู้สึกในมือก็เรียกว่าเห็นกายในกาย กายก็คือว่าถ้าดินน้ำไฟลมก็คือจมูกของเราหรือลมก็ตามหรือมือก็ตามเนี่ยความรู้สึกที่ลมกระทบเนี่ยกับปลายจมูกเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึก เนี่ยก็เรียกว่าเห็นในกายจะเป็นในกายหยาบเป็นความรู้สึกอย่างหยาบๆก่อน ยกมือกำหนดความรู้สึกเนี่ยก็เป็นความสิ่งที่ว่ายังหยาบๆพอเราเฟ้นให้ละเอียดเข้าไป ในความรู้สึกเราจะเห็น ถ้าทำมากๆจนได้อารมณ์ความรู้สึกชัดเจนต่อเนื่องมันจะปล่อยวางกายหยาบ เข้าไปสู่ส่วนที่เป็นกายละเอียดเป็นอุปทายรูปที่ละเอียดเข้าไปตามลำดับ เมื่อรูปหยาบดับนามหยาบความคิดนึกปรุงแต่งอะไรแต่ไม่อะไรมันก็ดับไปเข้าไปสู่ส่วนที่ละเอียด ซึ่งละ แต่เข้าไปสู่ส่วนละเอียดแล้วบางทีมันก็ละไอ้พวกความง่วงเหงาหานอนละอะไร นะทำให้กามฉันทะนี่เบาบางลงจิตเราจะได้พบความสงบบ้างอะไรบ้างแต่มันก็ยังทีมันก็จะมีละเอียดส่วนละเอียดต่อไป เพราะนั้นถ้าเราพูดถึงสรุปแล้วการยกจิตไปสู่พระไตรลักษณ์เราดูความรู้สึกที่ลมกระทบในฐานกายก่อนหรือว่าเรายกมือกำหนดฐานกายแล้วมันก็พอละเอียดเข้าไปแล้วก็จะไปเห็นใจเต้น ถ้าเดินดูใจเต้นหัวใจเต้นเนี่ยเป็นฐานกาย นะสติอยู่กับใจเต้นมากๆมากๆครับฐานกายนำหน้า นะจิตตามหลัง คราวนี้พอเราได้อารมณ์เราดูจนความรู้สึกใจเต้นเนี่ยเกิดชัดเจนต่อเนื่องแล้วเราก็ผ่อนวางทางกายเข้ามาสู่ พอจิตเริ่มชัดแล้วเราก็ดูจิต แต่ก่อนจะดูจิตเนี่ยเราเห็นใจเต้นก่อนแล้วสติดูใจเต้นพอชัดเจน ต่อเนื่องปุ๊บเนี่ย ถ้าสติอยู่กับกายเฉยๆยังไม่เห็นใจเต้นเราจะเห็นตัวผู้รู้ แต่พอไปเห็นใจเต้นปุ๊บเนี่ยสติมันก็ผสมกับความรู้สึกด้วย จิตมันก็เลยเข้าไปรวมกับความรู้สึกจนชัดเจนต่อเนื่องแล้วก็กลายเป็นเห็นความเกิดดับของจิต จากใจเต้นเนี่ยมันเป็นแค่เห็นคล้ายๆว่าจะละอุปทานในรูปเฉยๆนะแต่พอเข้าไปถึงจิตเป็นนามธรรมแล้วเนี่ยมันละอุปทาน เริ่มละอุปทานแล้วในนาม นะไอ้แค่พวกเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันเล่าร้อนในที่มันมีกิเลสอยู่ที่เราเข้าไปยึดอยู่เนี่ย พอเห็นนาม มันเข้าไปปรุงแต่งกับความรู้สึกเกิดดับเกิดดับความรู้สึกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมีตลอดเวลาต่อเนื่องนะมันต้องเป็นความเกิดดับเกิดดับแต่เราดูให้มันต่อเนื่องแบบความเกิดดับเนี่ยเดี๋ยว สติมันชัดเจนแล้วจิตเขาจะไปเห็นความเกิดดับชัดเจนเอง นี่ก็เรียกว่ายกจิตสู่พระไตรลักษณ์แต่ยังปัญญายังไม่เกิดนะเพียงแต่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะของความรู้สึกในฐานจิตเขาเรียกว่าเห็นความเกิดดับของจิต